อัปเดตสต็อกต้นเดือนกันยายน Gear Up for nine ส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท มีบัตร SRT Family Card ฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งาน วันนี้น้องเฟิร์นจัดรถรุ่นไหนมาฝากกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยสำหรับใครที่มองหารถเก๋งซีดานขับได้ไปยาวๆค่ะ ขับได้เป็นล้านโลค่ะ ต้องไม่พลาดเลย Toyota COROLLA ALTIS ค่ะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ น้องเฟิร์นจัดมาให้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ มีมาให้โฉมหน้าใหม่ช่วงล่างใหม่ภายในใหม่ค่ะ มาพร้อมกับเบาะหนังสี two-tone ให้ใหม่นะคะ บอกเลยว่าเบาะหนังสีดำล้วนก็มีให้แล้วตอนนี้นะคะ ในส่วนของโครงสร้างของเขานะคะ ดวงไฟหน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์มาให้เลยเรียบร้อยค่ะ มีที่ติดตั้งไฟตัดหมอกด้วยนะคะ และเป็นในส่วนของภายในบอกเลยว่าใหม่มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ pop-up ค่ะนะบอกเลยว่าพวงมาลัยได้แบบ multifunction มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ รับประกันโครงสร้างของเราเลยค่ะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำค่ะ ไม่แท้ทุกคันแน่นอนนะคะ ท่านใดสนใจในส่วนของคันไหนนะคะ เบาะหนังสีอะไรนะคะ สามารถติดต่อหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ หรือจะเป็นสีดำน้องเฟิร์นก็มีให้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะสำหรับท่านใดที่อยากได้ Toyota COROLLA ALTIS ไว้ใช้งานแล้วนะคะพี่คะโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ Gear Up for nine นะคะ จัดโปรโมชั่นเด็ดๆมาให้นะคะ ส่วนลดมูลค่าสูงสุด ห้าหมื่น บาทเลยนะคะน้องเฟิร์นยังมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วยนะคะ แล้วก็มีบัตร SRT ค่ะเสรีไทย Family Card ให้นะคะ ยังมีในส่วนของเคลือบสีให้ใหม่ทุกคันเลยทีเดียวนะคะ และยังมาพร้อมกับดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นแค่ สอง บาทกว่าเท่านั้นนะคะ ขับฟรียาวๆไปเลยอีก เก้าสิบ วันเลยทีเดียวนะคะพี่ขาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีทุกคันเลยนะคะ เอาละค่ะ ท่านใดสนใจรถคันไหนแล้วนะคะ สามารถยกหูสายด่วนมาเลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สอง ห้า คิดถึงรถยนต์มือสอง ไว้ใจเสรีไทยรถสวย